เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่ครอบครัวเนี่ยเขามาตรวจสอบดูทีหลัง เพราะว่าไอตอนเกิดเหตุเนี่ยยังไม่ดูกล้องนะ แต่คุยกับลูกครับ
ฮะ
ปรากฏว่าตัดสินใจเปิดกล้องวงจรปิดดู เพื่อจะดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ ถึงขั้นต้องมานั่งเปิดกล้องวงจรปิดแล้วพินิจพิจารณาความผิดปกติที่เกิดขึ้นนะฮะคุณผู้ชม หลังคลิปนี้เผยแพร่ออกไปปรากฏชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นกันเยอะเลย หลายคนเชื่อ
มีผี
เอา
บอกไม่พอพาคุณแม่ไปชี้จุดด้วย
อันซ่า
สวัสดีครับ อยู่กับผม AUNZA THAILAND นะครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับ ผมจะมาเฉลยคลิปเมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นมือของน้อง wenestday นะครับ เป็นเจ้าทิงนะครับ ที่เป็นเหมือนมือผีนะครับ ที่มาไต่ อยู่ในบ้านของผมนะฮะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์คลิป นะครับ แต่ละคลิปเลยนะครับ มาเฉลยมาบอกแล้วก็มาพาไปดูเบื้องหลังด้วยว่า เอ๊ะทำยังไงนะครับ แล้วก็ หลายท่านนะฮะทาคอมเมนต์มาบอกว่าผมนะใช้ Green Screen นะครับ ผมจะบอกว่าเทคนิคที่ผมใช้มันเป็น After Effects นะครับ แล้วก็เป็นใช้เครื่องมือ Roto นะครับ ไม่มี Green Screen นะครับ ก็ในฉากแรกนะครับ ก็จะเป็นฉากเจ้ามือเจ้าทิงนะครับไต่แม่ของน้องอัญญานะฮะ ก็จะเป็นเหมือนน้องแม่น้องอัญญาหลับอยู่นะครับ แล้วก็จะมีมือเนี่ยแอบมาไต่ไต่แล้วแม่เขาก็ปัดปัดมือนั้นทิ้งนะฮะ อะไรประมาณนี้ แล้วผมก็ทำภาพให้เหมือน อยู่ในเป็นการเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ แอบถ่ายว่าเฮ้ยมันมีมือปริศนาอะไรมาเดินอยู่นะครับ ฉากที่2นะครับ ฉากที่2ก็จะเป็นมือนะครับมาเล่นกับน้องอัญญา ก็คือน้องอัญญาเด็กน้อยเพิ่งจะ 2-3 ขวบนะครับเขาก็ ไม่รู้แล้วฮะว่ามันเป็นผีหรือมันเป็นอะไรนะครับ น้องเขาก็จะเล่นกับมือตัวนี้ แล้วผมก็เลยคิดฉากหนึ่งได้ก็คือให้น้องอัญญานะครับ โยนไอ้มือตัวนี้ทิ้งเลยนะฮะ นี่ก็โยนไป เอ๊ะมันก็กลายเป็นฉากที่ดีฉากหนึ่งนะครับ และไอ้มือตัวนั้นก็เดินกลับมานะครับอ่ะมาดูฉากที่3นะครับ ฉากที่3เนี่ยจะเป็นน้องอัญญานะครับ ก็เหมือนไปเล่นกับไอ้เจ้าทิงเนี่ยอยู่ด้านหน้าบ้านนะครับ ก็ มันก็มาเดินเดินอยู่ ส่วนน้องอัญญาก็จะเตะมั่งถีบมั่งเพื่อจะให้มันไปไกลๆอะไรประมาณนี้อัญญาก็เอามือตีเลยนะฮะ มันก็หลบได้อีกอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็สนุกดีนะครับ ไอ้มือตัวนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่ามันมาจากหนังเรื่องWednesday นะครับ เป็นหนัง NETFLIX นะฮะ ถ้าใครไม่ได้ดูก็อาจจะยังไม่รู้นะว่ามันคืออะไร บางคนหลายหลายคนถามนะครับว่ามันคืออะไรมืออะไรเนี่ย Shorts นะครับ ผมโพสต์ลงไปใน Shorts นะครับ มียอดวิวทั้งหมดนะครับ 5 ล้านวิวแล้วนะครับ เป็น Shorts สั้นๆนะฮะ แต่ก็ทำยอดวิวได้เยอะ แล้วก็ เมคเงินให้ผมเล็กน้อยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับชื่นชอบบ้างเกลียดบ้างไม่เป็นไรนะฮะ ด่าได้ผมเป็นคนที่รับได้อยู่แล้วกับคนที่คอมเมนต์มาด่าผมชินแล้วนะฮะก็มียอดกดถูกใจนะครับ 49,000 ถูกใจนะครับมีคอมเมนต์ทั้งหมด 1,200 คอมเมนต์นะครับ ว้าวนะฮะ ก็เดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์ให้ดูสัก 2-3 คอมเมนต์แล้วกันนะครับ หลอกเด็กอีกแล้วเชื่อเรื่องผีนะแต่อันนี้ไม่เชื่อ ดูตรงข้อมือก็ไม่เชื่อแล้วก็ถูกต้องครับผมไม่ได้ หลอกว่ามันมีผีนะครับผมทำขำๆนะครับ น้องไม่กลัวอะไรเลย น้องอัญญาเก่งอยู่แล้วนะครับ ก่อนโยนมือไปนะฮะน้องน่าจะถอดแหวนออกก่อนนะลูกแน่ยังไงเล่นกับแหวนอย่างที่บอกเลยนะฮะ มันคือความจริงครับไปถามคนตัดต่อแล้วแฮะ อันนี้ก็เป็นมุกตลกอีกแล้วนะครับเราไปดู TikTok กันบ้างนะครับช็อตเราได้ทั้งหมด5ล้านวิวนะครับเดี๋ยวมาดู TikTok นะครับ ผมโพสต์2ครั้งนะครับครั้งแรกนะครับได้ไป7ล้าน6โอ้เยอะมาก ครั้งที่2ได้ไป4ล้านครับ พูดง่ายๆว่าใน TikTok เดียวก็10ล้านกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับคน กดหัวใจให้ผมนะครับ 62,500 หัวใจนะครับคนคอมเมนต์นะครับ 1,500 คอมเมนต์นะครับแล้วก็ ติดแท็กให้ผมนะครับ 4,464 นะครับมีคนกดแชร์ทั้งหมด 4,100 แชร์ด้วยกันนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมมาอ่านคอมเมนต์สั้นๆให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับมือใส่ถ่านแน่เห็นมือเดินได้นะครับหาว่าเป็นมือใส่ถ่านนะครับ มือของ wenestday ถูกต้องครับจับไว้แล้วถอดเอาแหวนเลยครับแน่เพราะส่วนใหญ่จะมีแนวนี้เยอะมากเลยนะครับคอมเมนต์เนี่ยคือให้ถอดแหวนนะครับ รอบมือทำไมเบลอจังอาจารย์นะครับ ก็อันนี้ไม่น่าใช่ครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้เทคนิค Green Screen นะครับอย่างที่บอกว่าผมใช้ Roto ของ After Effects นะครับ น้องวันพุธนะครับใส่แหวนด้วยทิ้งนั่นนายเหรอใช่แล้วนะครับเข้าใจตัดต่อนะครับ แต่ที่บ้านเจอแบบนี้กันจริงๆทั้งหมู่บ้านเลยงานแต่งน้องเขาอาจจะเจอผีจริงๆนะครับในงานแต่งนะครับซึ่งเป็นมือเจ้าทิ้งนะครับไปเดินแต่ไม่ใช่ผมแน่นอนนะฮะข่าวเนี้ยเพื่อนๆหลายคนก็ถามว่าข่าวจริงๆมันคืออะไรข่าวจริงๆนะครับมันก็มาจากช่องของข่าวทีวีช่องดังช่องหนึ่งนะครับก็ผมก็แค่ขอเอาเสียงเล็กๆน้อยๆมา adapt ใช้ในคลิปผมก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนครั้งที่แล้วนะครับผมเอาเสียงทำ Godzilla นะครับ ยังไม่ได้ดูก็ไปดูนะครับ EP 58 นะครับอันนี้เป็น EP ที่ 59 แล้วนะฮะก็ ก็คือข่าวนี้นะครับ น้อง คนหนึ่งนะครับ เจอผีอยู่ในบ้านนะครับ แล้วคุณพ่อก็ทนไม่ไหวนะครับ เพราะว่าน้องบอกว่ามีผีมีผีอะไรเงี้ยครับ ก็ไปเปิดกล้องวงจรปิด ก็ไปหาข่าวนี้ดูได้นะครับ เทคนิคที่ผมใช้ในการทำคลิปนี้นะครับ เป็นการใช้ After Effects นะครับ โดยเครื่องมือ Roto นะครับใน After Effects นะครับ ข้อมือตรงนี้นะครับ สังเกตในข้อมือนะครับ ผมจะติดเทปดำผมจะติดเทปดำไว้ตรงนี้เพื่อจะให้เป็นการรอยต่อขึ้นมา แล้วผมใช้โรโต้ตัดแขนผมทิ้งนะครับ แล้วก็เอา background มาติดไว้ มือก็จะเป็นโล้นๆอย่างนี้นะครับ ก็เดินอยู่ตึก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  เสร็จแล้วถ้าทำไงให้มันเหมือนอีกครับ ผมก็จะใส่ไปอีกชั้นหนึ่งก็คือเป็นเงา เงารอบมือด้านล่างนะครับ ผมจะเอาเงาแค่ถึงตรงนี้ครับ แล้วก็ fade มันนิดหน่อยนะฮะ ใส่ลงไปนะครับ มันก็จะดูเหมือน สมจริงมากเลยนะครับ คลิปนี้ผมยังไม่สอนครับ คลิปนี้ผมแค่จะมาบอกให้ฟังเฉยๆนะครับ ส่วนถ้าใครอยากให้ผมสอนก็คอมเมนต์มาเยอะๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะสอนได้ คลิกไม่กี่ทีผมก็ทำได้แล้วนะครับ EP ที่แล้ว 58 ก็มาเฉลยเรื่อง Godzilla นะครับ วันนี้มาเฉลยเรื่องเจ้าทิงใน Wednesday นะครับ ถ้าใครชอบในคลิปของผมนะครับ แล้วก็อยากติดตามดูคลิปต่อไปนะครับ ผมจะดังมาจากคลิปสั้นนั่นเองนะฮะใครที่เห็นคลิปสั้นผมแล้วอยากดูเฉลยอะไรนี้ครับ ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ กับช่อง AUNZA THAILAND นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ กับ AUNZA THAILAND นะครับ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ
อันซ่า